ฝากฝั่งของป้าแต๋นนะคะล่าสุดก็ไม่รอดตามลุงพลนะคะพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะก็ได้มีการนัดหมายป้าแต๋นเพื่อที่จะเข้ามารับทราบสองข้อหาซึ่งในวันนี้ช่วงเช้าตอน สิบโมงนะคะป้าแต๋นพร้อมทั้งทนายแล้วก็ลุงพลค่ะก็ได้มีการเดินทางไปที่สภ.กกตูมเพื่อรับทราบข้อหาตัวป้าแต๋นเองบอกว่ายังยืนยันในความบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ไม่คิดว่าตนเองนั้นจะถูกดึงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแต๋นเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารพร้อมกับนายรัชพลสิริสาครทนายความและนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลผู้เป็นสามีเพื่อที่จะได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหาโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพนั้นหรือว่าผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปซึ่งเป็นข้อที่บัญญัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ทวิและมาตรา แปดสิบสาม ประมวลกฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับการเป็นตัวการร่วมการกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป จากกรณีที่น้องชมพู่เสียชีวิต ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ได้ไปพูดคุยกับป้าแต๋นค่ะเจ้าตัวยืนยันว่าตนเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่ได้ก่อเหตุกับหลานพร้อมทั้งจะเดินหน้าพิสูจน์ความจริงไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
รู้ข่าวแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรทำไมมาถึงเราอะไรเงี้ยมันก็มีความกังวลบ้างแล้วก็ยิ่งมีข่าวว่าจะมีถึงลูกเราอะไรเราอย่างเงี้ย แต่ก็มีกังวลแต่ว่ามันก็มี
ไอ้ไม้สูงหน่อยไม้สูงหน่อยไอ้ไม้สูงหน่อย
ก็ให้มันเป็นตามกระบวนการเราไปเราก็พิสูจน์ตัวเราเองไป
ค่ะอยากให้ชี้แจงนิดนึงหลังโดนข้อหาเนี่ยอยากให้ยืนยันนิดนึง
ก็ป้าก็บริสุทธิ์ใจทุกครั้งค่ะแล้วก็ป้าก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างเกี่ยวกับหลานตัวเอง
ผู้สื่อข่าวก็ได้ไปพูดคุยกับทนายของป้าแต๋นด้วยนะคะถึงหลักฐานที่ตำรวจใช้ชี้มูลความผิดด้านทนายนะคะนายรัชพลสิริสาครเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าหลักฐานที่ชี้ความผิดนั้นตำรวจยังไม่ได้บอกส่วนความกังวลตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตำรวจจะมีการควบคุมหรือไม่แต่ได้เตรียมวงเงินมาเผื่อไว้แล้วแต่ที่จริงแล้วสำหรับโทษคดีนี้ไม่รุนแรงหนักสุดคือจำคุกสองปีซึ่งไม่ใช่ข้อหาร้ายแรงที่จะต้องไปจำคุกถึงสิบปีทนายพูดแบบนี้นะคะ โดยสัปดาห์หน้าตำรวจจะสรุปสำนวนคดีของน้องชมพู่ส่งอัยการจังหวัดมุกดาหารคาดว่าภายในวันที่เจ็ดกันยายนนี้ก่อนที่อัยการจังหวัดมุกดาหารจะสรุปสำนวนส่งยื่นฟ้องกับศาลจังหวัดมุกดาหารคาดว่าไม่เกินวันที่สิบเจ็ดกันยายนค่ะซึ่งล่าสุดนะคะก็มีรายงานออกมาบอกว่าป้าแต๋นก็ได้มีการประกันตัวออกไปแล้วนะคะ
ครับ